สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคสอพาโชคคนเดิมนะครับ นวลพารวยครับ วันนี้พศพาพี่น้องมาตามแนวทางของอ.ศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนนะครับ ต้องขอเท้าความจักหน่อยนะครับงวดที่ผ่านมาครับ อ.ศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนนะครับ กระเฉียดไปแต้มหนึ่งนะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับ มันออกหนึ่งหกนะครับของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เพิ่น เมื่อนี้เพิ่นก็เลยว่าเมื่อนี้ ขอแก้มือว่าท่านอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์บอกว่าต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ว่าท่านสำหรับ ชุดนี้เป็นชุดไอ ชุดขอแก้มือครับงวดเบื้องหนึ่งมันเฉียดไปแต้มหนึ่งครับ ถ้าผู้ใดวิ่งหนึ่งก็ได้คือเก่าหรอวะเลขเพิ่นเนาะขณะวิ่งหนึ่งได้ double เลยครับ ของอ.ศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนนะครับ งวดนี้อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นบอกว่าจะเว้าหลายว่าสั่นเสียงแว่วๆมาแล้วมาเอาเชิญเชิญเชิญครับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มาพอดีครับ เอาเชิญเด้อครับเชิญทั้งพี่ครับ มาหอดมาถึงแล้วก็ได้ เชิญเชิญเชิญหมองมันห่มมันเย็นพี่ละอาจารย์เด้ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ รอแป๊บหนึ่งครับ
เรื่อยๆสวัสดีครับ
ค่ะ
เป็นไงเนาะ
สวัสดีครับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่แอดมิน ฮะก็มาได้หลาย เอฟ ซี เฮากดถูกใจกดไลค์กดแชร์ เพราะว่าเฮานี่ให้แนวทางทุกงวดทุกงวดทุกช่องก็ให้เป็นแนวทางทุกงวดทุกงวด ก็แสดงความยินดีครับทุกท่านที่ได้รับเงินแสนเงินล้านของงวดวันที่ผ่านมา ต่อไปนี่ก็คือเป็นแนวทางของงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นแนวทางรัฐบาลไทยเฮา หลายสำนักเพิ่นก็ให้ต่องวดไป ก็แสดงความยินดีนำพ่อหมอปีซ่าเฮา พาหัก ไปใส่เห็นกันตลอด เฮียนติดกัน บ่ได้หักกันเลยได้หัก เราให้ต่องวดไปแล้วให้ติดตามเรา เจ็ดหนึ่ง มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราบ่ได้กลับ มันออกหนึ่งเจ็ด รัฐบาลไทยหนึ่งหนึ่งหก ของว่าศักดิ์สิทธิ์ให้ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ศูนย์ห้าห้าศูนย์ สิว่าตัว เอฟ ซี เฮาบ่ได้ตัว
ก็เลยบ่เข้าเนาะเลยหลุดเนาะอาจารย์
บ่รู้ธรรมดาถือว่าเป็นสำหรับอาจารย์ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพราะเฮาให้แนวทาง
แต้มเดียว แต้มเดียว
เฮาให้แนวทางรัฐบาลไทยทุกงวดทุกงวดต่อไปนี่ บ่รวยงวดที่ผ่านมางวดนี้สิรวย หลายท่านรวยได้สามแสนสี่แสนได้เงินล้านบ่ได้เว้าเรียนดิ
แม่น
ผิดหวังก็หลายดีสมหวังก็หลาย
แม่นถือ
บัดนี้มันก็เลยมีงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดต่อไปก็ขึ้นหนึ่งมิถุนาไปอีกคนนี้มันนั่งมาจบแค่นี้ดิผม ไม่ได้จบอยู่แค่นี้
ตลอดปี
แต่ว่างวดงวดนี่สิจบวันที่สิบหกนี่แหละ ที่ให้นี่
เอาคือสิจบอาจารย์
ไอ้วันที่สิบหกพฤษภาคมนี่ก็จบตัวกันไปเอาเงินแสนเงินล้านแล้วแหละแต่เฮาให้ตัวเลขไปแล้ว
ครับ
เขามาไปหน่อยเอฟ
แจกทรัพย์ก้อน
ซีเฮากัน
เอาเอิ้นเอิ้นเพิ่นมา
โตแล้วแม่
เอื้อนเอื้อนเนี่ยครับเอื้อน
อาจารย์เอิ้นเพิ่นมา
เอิ้นเอฟซีเฮาก็มาซุ่มก็แสดงความดีใจน้ำเพิ่นได้เฮาเฮียนไก่กัน
เนี่ยอาจารย์เอื้อนเนี่ย ครับ
เอฟ ซี เฮียนไก่ที่เพิ่นได้รางวัลใหญ่ก็ดีใจน้ำเพิ่นผู้เฮาก็ได้ได้ก็หามันได้งวดนี้ กันงวดนี้บ่ได้หางวดวันที่หนึ่ง มิถุนาก็ได้วันที่หนึ่งมิถุนาบ่ได้ก็ได้วันที่สิบ หกกับแต่ว่าเอางวดนี้แหละก่อนไปจะบอกไปไกลหลาย เอฟ ซี ว่า งวดบางนึงก็ ผู้ใดก็ได้หลายได้คัก ผู้บ่ได้ก็คือบ่ถือ
บ้านใกล้กันแม่นบ่
ถูกต้องถูกต้องเฮียนใกล้กันบ้านอีกต่างหากบ้านใกล้กันอีก
อืม
ก็พี่แอดมินนี่คือว่าได้กันผู้ละสองแสนสามแสนได้ค่าน้ำมันรถไปทำคลิปอยู่
ครับกับมีผู้ร่ำรวยอยู่พอประมาณนะครับอาจารย์
ถูกต้องถูกต้องนะ
มีมีอยู่
มันก็ลักษณะนั้นอยากให้ เอฟ ซี เขาเข้าใจเพราะว่าว่าศักดิ์สิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลไทยจะให้แนวทางทุกงวดทุกงวด ของปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลไทยเอาเอามาจำหน่ายแล้วลอตเตอรี่ จำหน่ายทันที
งวดนี้สิเอาแมคโครไปกวดเอาตัวใดครับอาจารย์
คือเก่าคือเก่าคือเก่าเก่งสี่ เอฟ ซี เฮา
เหมือนเดิม
ครับ
เอาผู้ว่าเขียนให้ด้วย
ครับ
วันที่สิบหก สิบหก พฤษภาคมเฮานี่
อันหนามาทั้งที่อีนะครับอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเห็นแต่เลขเร็วผมสิเห็นแต่เลขรุ่นแน่จังหน่อย <laughs> พี่แอดมินรุ่นแน่จังหน่อย เดี๋ยวให้ เอฟ ซี เฮารุ่นจังหน่อย
โอ้อาจารย์เสียงเขียนแล้วเด้อบัดนี้
แม่ดวน
เอาพี่น้องอดใจไว้จักหน้อยนะครับ อาจารย์เพิ่นว่า
ใจเย็นครับพี่น้องใจเย็น
สิบหกพฤษภาคมนี้แน่นอน
ครับ สีสตาร์ทแมคโครไว้ทานะอาจารย์
เอา
อืม
เลขเด่น
ครับ
บ่ได้ตัว เอฟ ซี เฮาดิคือผมนี่อศักดิ์สิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลไทยให้แนวทาง ลอตเตอรี่รัฐบาลไทยทุกงวดทุกงวด ได้เงินมาเบิดกับบ่หน่อย
ครับ
อืม เอฟ ซี เฮา ไปเลี้ยงเสียเงินจะไปว่าหาบ่มีมีแต่ได้เงินต่อไปนี่สิได้รับทรัพย์ตลอดรับทรัพย์ตลอด
รับทรัพย์ก้อนโตแล้ววันที่สิบหกนี่
เนี่ย เห็นมานี่เบื้องเอานี่
เด่น
เบื้องเอาพี่แอดมินนี่คือว่าถือหลายอยู่แอดมินเฮาก็ถือหลายอยู่ได้ผู้ละแสนผู้ละหมื่นอยู่ เนี่ย
ครับ โอ้วันนี้ให้สามตัวเล่นว่าอาจารย์
ให้สามตัวตรงๆ
ครับ
ไม่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับเล่นบ่ครับ อาจารย์งวดนี้ เด็ดเลย
ว่าให้สามตัวให้สองตัวก็ได้นี่นี่เก้าสามตัวเดียวซื้อตัวนั้นจะไปซื้อตัวอื่นสั่งแอดมินแล้วล่ะ ว่าให้สามตัวเลยให้สองตัวเลย ใจให้แล้วปูใจให้แล้ว
อ๋อใจเย็นอ๋อนิ่งๆไว้ครับอ่า
ไปซื้อเท่านี้ล่ะอย่าไปซื้อหลาย
ปู
งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนี่
ตัวใดอาจารย์ว่าเห็นพี่น้องเพิ่นฟัง
ว่าจะให้สามตัวก็เลยให้เก้าสามตัวเดียวเลย
โอ้แฮงเจ๋งบานนี่
พิษใจปูบ่ครับ
ติดใจผู้ใจให้
นี่ละงามแล้ว โอ้ย
ปูวงกลมให้พร้อมนี่จักหน่อยหั่น
แถมในแม่ นี่ กันว่าอยากได้เงินก็อย่าไปซื้อว่าง่ายจังซั่นนะภาษาบ้านเฮาปูบอก
ตัวหาเก้าบ่แยกให้พี่น้องเพิ่นบ่ครับ อาจารย์เฮือนเฮือนเฮือนบ่มา
ฮะ ก็ตัดให้แล้วนี่ เนี่ยตัดให้นี่
นั่งหาเก้าอาจารย์
เนี่ย
ตัดหาเก้าน้ำตัวหนึง
ฮะ
หาเก้าบ่มาบ่ครับ
หาเก้า
อ๋อ
อืม
อ่ามันเต็มรถเนาะเพิ่นสิว่า
ครับ
ต้องขยายเพิ่นรถ
อืม
คันอยากได้จัดให้
อืมเพิ่นสิว่าเอาให้เลขบ่เป็น
ทั้งหน้าทั้งหน้าก็ได้พี่กว้างๆ
พี่ทั้งหน้าพี่กว้างๆพี่
นั่นละ
หาเก่าต้องไว้ไกลเว้าไว้ไกลๆว่าซั่นอาจารย์ว่า
มีลางความบัน
โอ้ โอ้
เก้าหาลาง
เขียนเสื้ออาจารย์
เก้าห้า
เอา
เขียนเสื้ออาจารย์น้ำแน่กับเด็กโทษ
ใจเย็นด้วย นี่เห็นบ่นี่เขียนมิน ว่าเขียนชื่อก็รู้จักแล้วเบื้องหน้านี่อ.ศักดิ์สิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เอาเดี๋ยว
เบื้องหน้าเอาเบื้องหน้าเอานี่กัน
เออเอา
ย่านเบื้องเบื้องนี่เลขนี่ไปซื้อเอาฟ้าไปซื้อเอาแม่นวล แม่นวลพารวยพ่อสอพ่อสอพาโชค เหตุคนเดิมพารวย
อาจารย์ขอถามเนี่ย แมคโครสิไปจกเอาตัวเดียวตัวเดียวเม็ดเดียวนะสิจกเอาตัวใดครับ
นี่เด็ดให้แล้วนี่นี่คือล่างเก้าหาตัวเดียวบนคือเก้าสาม
อ๋อเอาเก้าห้า ครับ
ตัวนี้คือกัน จะให้กันจักหน่อย
แดงครึ่งครึ่งนี่บ่
กันห้าสาม
อืมแยกให้เลยงวดนี้พิเศษ
โอ้วันนี้คักเด็ด
อ่าพี่แอนถ่ายทอดสดไล่สดอยู่เย็นนี่
ครับ
ครับ
ให้ เอฟ ซี เฮาเข้ามากดถูกใจกดไลค์กดแชร์งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมเฮาให้แนวทางต่องวดรัฐบาลไทยเด็กเด่นลอตเตอรี่
ครับ ครับ
ปีนั้นมันอยู่กุดแฮปีนั้นดังคักเลยเก้าสามมันกลับมาอีกแล้วนี่
เอาเอายกนิ่ง
มันกลับมาอีกแล้วนี่ปีนั้น
นิ่งๆค่ะอาจารย์
ๆยกนิ่งๆครับ
ปีนั้นเก้าสามสามเก้าอยู่กุดแฮเฮานี่
นิ่ง
เนี่ย
นี่กุดแฮนี่
โอ้ยพี่น้องเลยบ่เห็น
นี่
โอ้กุดแห่พัฒนารามครับครับ
นี่ปีนั้นมันดังคักเก้าสามปีนี้งวดนี้มันสิกลับมาอีกแล้วนี่ นี่
ๆโอ้
เอาเอาจับตรงๆมาเนี่ยให้เพิ่นแคปอาจารย์ให้พี่น้องแคปหน้าจอ
เสียกุญแจเฮาปูเพิ่นไหนมา เพิ่งนึงอาจารย์โต้งเฮากับเขาที่ขอโทษที่เอ่ยชื่อเพิ่นว่าเฮาอยู่กุดแฮคือ
โอ้ยคือเด็ดแต่อาจารย์มาเนี่ย
เด็ด
เอานิ่งๆนิ่งๆอาจารย์
เด็ดเด็ดเด็ด
บ่ต้องโยก
ก็แต่ว่าลอตเตอรี่เฮา
อยู่หมอง
ห้าเก้าสาม ลอตเตอรี่เฮารัฐบาลเฮา
นิ่งจังน้อยอาจารย์นิ่งจังน้อยนิ่งแป๊บหนึ่ง
อ๋ออ๋อเพิ่นเพิ่น
พี่น้องตาไล่แล้วเพิ่นจนหนีเหมือนละอาจารย์นี่
อ๋อเพิ่นมีธุระธุรกิจเพิ่นหลาย
บ่ โอ้แม่นนี่
เข้าใจต้องเข้าใจเพิ่นจ้ะพี่แอดมินก็สู้ต่อไปอย่าไปนั่นเด้ถือว่าได้สองสามแสนอยู่ได้ค่าน้ำมันรถอยู่เมืองหนึ่ง
ครับ
อืมสิบหกสิบเจ็ดก็ออกงามคักรัฐบาลอย่าไปหาว่ารัฐบาลล็อกเด้องวดหน้าเพิ่นบ่จำหน่ายให้ที่ลอตเตอรี่รัฐบาลมันมีความสามารถล็อกเลขได้
โอ้ย อาจารย์คันออกจังซี่เขาเจ้าถือมัดปี
ถูกต้องสิไปบางท่านก็ว่าโอ้ยผมขี่รถไกลไปผ่านไปทางกัน เขตบ้านกันว่าบนลอตเตอรี่เพิ่นบนรัฐบาลเพิ่นล็อกบ่เพิ่นบ่ได้ล็อกอย่าไปหาใบรัฐบาล เลข บน หนึ่งหนึ่งหกล่างสิบเจ็ด ได้ผู้ละสี่แสนห้าแสนไม่ได้เว้าเล่น
ครับ
แต่ว่า อ.ศักดิ์สิทธิ์ให้แนวทางก็คือศูนย์ห้าหนึ่งงวดก่อนว่างวดนี้ห้าเก้าสาม
เม็ดเดียว
ครับผมบางท่านว่ารัฐบาลล็อกรัฐบาลไม่มีความสามารถที่ล็อกเลขได้ กันล็อกก็คือสั่งยุบเลยแหละไม่ได้ล็อกก็ออกไปตามความเป็นจริง พิมพ์ออกมาจำหน่ายแต่ละงวดแต่ละงวดก็บ่น้อยล้านฉบับ ล่ะ